โอ้โห มาแล้วทุกคน นี่เขาเอาของมาเติมดูฝานี้ดิ ใหญ่มากอ่ะ เจ๊เอาฝาสักประมาณแปดฝา โอ้โห ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
สี่พันสี่ร้อยค่ะทุกคน
ทุกคนดูดิ ปูไข่ดองนะทุกคนโอ้ยโคตรน่ากินแซ่บนะน้ำลายไหล
ไข่เยอะมาก
ปูไข่เจ๊ดาเยาวราชอยู่ตรงนี้แล้ว ไข่เขาว่าทุกคนดูไข่ดิ เนี่ย ไข่คือเยอะมากจริงทุกคน เนี่ย โอ้โห แล้วขอบก็แบบ มา โอ้ยมา ไปจ้า
มาไปเวฟก่อนนะคะ มันไม่ไหวแล้ว มาเพิ่งเคยกินปูดองกับป้าเนี่ยนะคะ
โอ้โห ทุกคนดูดิ ไข่พาดอ่ะ เขิน เฮ้ยมาแล้วเขินจนมาเลยมาไม่ได้เปิดคลิปเลยโอ้ทุกคนนี่คือข้าวขาหมูนะฮะอันนี้ขาหมูอะไร
ข้าวขาม้าข้าวขาม้า
ขาหมูร้านก๋วยจั๊บในเอ็กซ์
สวัสดีค่ะทุกคน เราอยู่กันที่ร้านก๋วยจั๊บนายเอกนะคะ
อ่าย่านไหนคะ
เยาวราชค่ะ
เออแม่บุ๊กเปิดคลิปให้ทุกคนดูแล้วนะปุ๊บพูดปุ๊บกินปั๊บเลยนี่ก๋วยจั๊บในเอ็กซ์ แต่กินข้าวขาหมูก่อนทุกคนนี่
อร่อยมาก
อร่อยไหมเอาจริง นี่มากินครั้งแรกเลยเนี่ยนี่ทุกคนเป็นก๋วยจั๊บชื่อดังย่านเยาวราชทุกคนก๋วยจั๊บในเอ็กซ์และนี่คืออะไร
เกาเหลาค่ะ
อ่าเป็นเกาเหลาเลือดหมู
ใช่
อ่านี่ข้าวขาหมูนะทุกคนดูในร้านครับคนเยอะมากตอนนี้บรรยากาศนี่มันจะมีหมูกรอบด้วยใช่ไหมแล้วก็มี
ผักอันนี้คืออร่อยมากเลยอ่ะ
มี มีตับด้วย อุ้ยไม้หิวปะเนี่ยจ้วงเอาจ้วงเอาอ่ะ นี่ นี่ไม่ได้ปรุงเลยเนี่ย
ใช่
อร่อยเลยโอ้โห เป็นการเปิดคลิปที่เปิดมาแล้วกินเลยอ่ะทุกคนดูแม่บุ๊กเนี่ยไม่พูดไม่จาแล้วอ่ะเปิดปุ๊บกินปั๊บโคตรน่ากินอ่ะทุกคนดูดิ ย้อยๆเลย อือหือ มันแตกละลายแล้วน้ำซุปเขาดีมากเลยโอเคทุกคนวันนี้เรามาทำธุระแถวเยาวราชนะแล้วก็กำลังคิดอยู่เลยว่าเราจะซื้ออะไรไปทำเมนูให้เพื่อนๆได้ดูดี
ใช่ค่ะ
แถวเยาวราชมันจะมีอะไรที่แบบเด็ดๆนอกจาก
เกาลัด
เกาลักครับทุกคนเราจะทำเกาลักยำปลาร้าเฮ้ย
ใช่ค่ะ
เขาไปเอามาจากไหนเนี่ยเกาลักเนี่ย
จากเทือกเขาหิมาลัยจากเทือกเขาหิมาลัย
เฮ้ยมา เล่นมุกได้แล้วเทือกเขาหิมาลัย ช็อตนี้เพื่อนๆต้องคอมเมนต์นะฮะต้องให้กำลังใจแม่บุ๊กเขาพยายามเล่นมุกนะครับโอเคทุกคนเรามาแถวเยาวราชเราก็มีอยู่ร้านเดียวที่เราคิดว่าแบบจะทำเมนูเพื่อนๆได้ดูอ่ะนะซึ่งคราวที่แล้วเราทำไปแล้วก็คือ ปูไข่ดองเจดาเยาวราชอ่าแต่คราวที่แล้วเราซื้อไปแล้วเราก็ใช้น้ำยำของเขาเลย
ใช่ค่ะ
แต่คราวนี้เมื่อกี้แม่บุ๊กอ่ะบอกว่าเฮ้ยมามาแถวเยาวราชแล้วซื้อเจดากลับไปเดี๋ยวมาม่าทำเหลาปลาร้าทะเลเดือดให้กินเพราะฉะนั้นเมนูที่เราจะทำในวันนี้ก็คือเหลาปูไข่ดองน้ำปลา น้ำปลาร้าทะเลเดือดอ้าวโห โอเคไปเจอที่ร้านเจดาครับไป ถึงแล้วทุกคนร้านอะไรครับ
เกาลัดค่ะ
ร้านเก่าร้านครับ ไม่ใช่ <laughs> ร้านเจดาอยู่นี่ฝั่งนี้
ดูคนดิทุกคน
เออ คนเยอะมากอ่ะปะโอ้โหทุกคนดูดิของดองมันน่ากินมากอ่ะมาถึงปุ๊บเจอแฟนคลับถ่ายรูปด้วย นี่หวานโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับดูปูไข่เขาดิไข่แน่นๆเลยอ่ะ
ขอบคุณนะคะ เจ๊เอาปูม้าสักแปดชิ้นไหมคะ เอาแปดชิ้นได้ไหมคะ
ไป อันนี้เป็นปูทะเลใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่าเอาทั้งปูม้าปูทะเลเลย และนี่คือน้ำดองของเขา
ไข่ไข่ไว้ก่อน
นี่สูตรเด็ดอยู่นี่เลย น้ำปลาใช่ไหมฮะนี้
ใช่น้ำปลา
โอ้โหอ้าวนี่แหละเอาไข่ไข่เลยครับสวยๆเลยฮะโอ้ยพอ
โอเค พอไหมคะ รับปูไข่เท่าไหร่คะ
อยากหยิบแล้วจิ้มเลยอ่ะสองชิ้นรวมเป็นหนึ่งตัวใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
อ่าโอเคหยิบไปเลยจ้าเอาไข่เน้นๆเลยครับราคาของเขาทั้งหมดเลยนะ
สามขอดูสามขีดได้ไหมคะ
นี่ กั้งไข่กับกั้งเนื้อเป็นยังไงอะครับเจ๊
ข้างในก็ไข่ข้างในจะมีไส้แดงๆกรีดมาจะเจอแดงๆ
อ๋อ
อ๋อโอเคงั้นเอากุ้งด้วยเนาะกุ้งเยอะหน่อยไหม
เอากุ้งครึ่งโลก็ได้ค่ะ
เอาเอาอีกก็ได้ครับ โอ้โหมาแล้วทุกคนนี่เขาเอาของมาเติมดูฝานี้ดิใหญ่มากอะ
มาสามพอ
เจ๊เอาฝาสักประมาณแปดฝาเนี่ยตัวนี้น่าจะมีตัวละเกือบโลแล้วเนี่ยตัวเนี้ยได้เรียบร้อยนี่โอ้โหทั้งหมดเท่าไหร่คะ
สี่พันสี่ร้อยค่ะทุกคน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครอบครัวเราด้วยนะครับ สี่พันสี่ร้อยหกสิบ
สำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบีขออนุญาตไปรับบีบีก่อนแล้วกันนะฮะไปถึงบ้านแล้วบีบีโอ้ยกระโดดเฮ้ยมาไม่มันเกาะเป็นลิงเมื่อกี้ทุกคนตอนถึงโรงเรียนอ่ะเฮียว่าจะถ่ายให้ดูตอนไปรับบีบีอ่ะแต่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าแบตกล้องหมดเลยต้องกลับบ้านมาหาแบตก่อนดูดิเกาะเป็นลิงเลยเกาะเส้นในรถแล้วทุกคนดูดิเป็นอะไรลูก
โอ้คิดถึง
คิดถึงใคร
ป๊าป๊า
คิดถึงแค่ไหน
นู่น
หรอขาดป๊าได้ไหมคืนนี้ป๊าไม่อยู่นะคืนนี้ป๊าต้องไปงานเพื่อน แล้วทำไมบีบีเมื่อเช้าบีบีร้องไห้ทำไมคะ
หมออยากให้ป๊าไปรับเร็วๆ
อืมแล้วร้องไห้เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าให้ป๊ารับเร็วๆ
หรอคิดถึงกับป๊าเหรอ
หนูหิวข้าว
เอาแล้วที่โรงเรียนไม่มีข้าวกินเหรอลูก
กินข้าวไปแล้วแต่ว่าหนูหิวข้าวอีก
อ๋อที่โรงเรียนมีน้อยเหรออยากกินอยาก
ไม่มีเยอะ
มีเยอะแต่อยากกินข้าวที่บ้านใช่ไหมบีบี
อะไร
พรุ่งนี้บีบีไปโรงเรียนอ่ะป้าไปรับช้าหน่อยนะ
อ้าวพูดแล้วขึ้นแล้วเร็วๆสิขึ้นแล้วเร็วๆสิโอ้ป๊าป๊าเข้าไปกันเถอะมันร้อน
บีบี ไอเราก็อยากถ่ายรูปนะ
มันหิว
มันหิวอะไรบอกป้าก่อน
หิวมากๆเร็วอยากไปแล้ว
หิวอะไรบอกก่อน อยากไปไหน
เอาไป
<laughs> อยากกินอะไร
จะไปกินแซลมอน
ไหนเพื่อนไม่เห็นหน้า <laughs> อยากกินอะไร
ไปกินแซลมอนแซลมอนแซลมอน
โอ้โหนี่คือสิ่งที่เขาอยากกินที่สุด
ใช่
และชอบกินมากคือข้าวหน้าแซลมอน
ใช่ค่ะ
กินทุกวันกระปุกละ
สองร้อยห้าสิบบาท
<laughs>
เมนูวันนี้วัตถุดิบมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
I'm so done with it. Each time we get I'm so done with it. Each time we get, I'm so done with it. Each time we get.
โอเคครับทุกคนกลับมาถึงบ้านนาทำเหลาปลาร้า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะมาราดกับทุกคนดูดิปูไข่ดองนะทุกคน
ไข่เยอะมากเลยเนาะป๊า
เขาทำยังไงทำไมไข่ใช่ไข่คือล้นแบบสุดๆอ่ะดูดิ
ไม่ดูดิไข่อ่ะ เขาไม่เอามันออกเห็นไหมคะ
อ่ามันยังอยู่สีเหลืองนะทุกคน
ใช่แต่ว่าเราเอาออกมันก็เลยไม่มีกืลิ่นของปูทุกคน
อ ม โอ้โหทุกคนดูดิแล้วดูกุ้งครับนี่ฮะทั้งถาดนี้เท่าไหร่นะคะ
สี่พันสี่ร้อยค่ะ
โอ้โหฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเหลาปลาร้าสูตรแม่บุ๊กวันนี้กระถินมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเราจอดรถแล้วก็เก็บข้างทางนะครับใส่เลยครับอันนี้
น้ำตาลนะคะ
ครับลงไปก้อนเดียวพอครับรสหวานครับบ้านเราไม่โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบแล้วนะแล้วก็น้ำปลาร้าสูตรพิเศษของคุณโบนี่ฮะใช้ยี่ห้ออื่นแล้วโดนกระทืบเอาครับทุกคนต้องใช้ยี่ห้อนี้เท่านั้นนะฮะ
ถูกต้องค่ะ คุณโบ น้ำปลาร้าโบมันจะแบบนัวๆทุกคนไม่เค็มนะคะไม่ต้องกลัวว่าเค็มใช่ค่ะ
อ่า ไม่ต้องใส่น้ำปลาเลย นี่ทุกคนแค่เอาน้ำตาลปี๊บกับปลาร้านะฮะผสมให้เข้ากันครับนี่แค่นี้ก่อน
ใช่ค่ะแล้วก็ดองทิ้งไว้ค่ะ
ดองอีกเหรอมาไม่ทิ้งแล้วกินเลยครับวันนี้ไม่ไหวแล้วครับ
น้ำมะนาวนะคะ
หนึ่งถ้วยครับ
ใครอยากกินเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆอยากกินหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะๆแค่นั้นเอง
ถูกต้องค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
และนี่แหละสำคัญตรงนี้เลยครับทุกคนพริกเขาเรียกว่าพริกปั่น
ใช่ค่ะ
อ่าพริกจินดานะครับทุกคนใส่ลงไปนะครับโจโจ้ครับเจดาบอกเลยว่าหนูจะซื้อของเจ๊ไปแล้วหนูจะไปทำน้ำยำเองก็เรื่องของหนูแต่เจ๊บอกเลยว่าอร่อยแน่นอน
เยอะไหมคะ ใช่เราก็เลยจะใส่น้ำของเจ๊ไปด้วยค่ะ
อ๋อนี่คือน้ำยำของเจ๊เขาเหรอโอ้ใส่รวมไปเลยเอาไปครับนี่ครับโอ้โหเป็นการผสมผสานระหว่างเจดากับแม่บุ๊กนะครับคลิปนี้นี่ใส่น้ำมะนาวลงไปแล้วไม่พอครับทุกคนต้องใส่
ถูกต้อง ใช่ค่ะ อืม มะนาวค่ะ
มะนาวสดลงไปทั้งลูกเลยครับเพื่ออะไรครับอันนี้
เวลาดูดจากมะนาวเนี่ยน้ำปลาร้ามันจะซึมลงไปในมะนาวแล้วมันจะแซ่บมากทุกคน
หลังจากนั้นก็ใส่
ผักชีฝรั่งนะคะ
ครับเป็นผักที่เฮียชอบที่สุดครับอันนี้ต้องกินกับก๋วยเตี๋ยวเรือผักชีฝรั่งอร่อยมากแล้วก็
อ๋อใช่ค่ะ หอมแดงค่ะ
หอมแดงซอยครับนี่ฮะถ้าเป็นหอมแดงซอยสี่อะมะคืออะไร
รัชดา อยากไปมากใช่ไหม
คือป้าคิดถึงรัชดาซอยสี่มากสมัยก่อนไปเล่นดนตรีซอยนั้น
เล่นดนตรีอะไร
สามสิบสองผับใครเกิดยุค เก้าสิบ จะรู้เลยว่ารัชดาซอยสี่นี่คือมี สามสิบสอง ผับเฮียเล่นมาเกือบครบทุกผับแล้วแล้วตอนนี้เฮียก็จะกลับไปเล่นอีกรอบหนึ่งใครอยากฟังเฮียร้องเพลง ไปฟังอันเก่าๆเดี๋ยวเฮียจะทำ YouTube ดีกว่า มีมีผู้หญิงคนไหนไม่ให้แฟนตัวเองไปร้องเพลงอ่ะเออมันต้องไปร้องได้หลังจากน้ำยำเข้ากันดีเรียบร้อยโอ้โห โคตรน่ากินแซ่บมาน้ำลายไหลใส่อะไรครับอันนี้
เม็ดกระถินค่ะ
บอกที่มาก่อนครับว่าเม็ดกระถินมาจากไหนครับ
จอดจากป่าข้างทางค่ะ
<laughs> นี่คือเก็บกันเองนะทุกคนเม็ดกระถินน่ะเฮียลงไปเก็บเองอ่าใส่แค่นี้พอแล้วก็ยำเลยจ้ะ
ถูกต้องแค่นี้เลยค่ะทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไปจัดจานกันค่ะ
If you love me right, yeah, this could be the summer of our lives now, honey. Give it to me like you know you should now, baby. This could be the summer of our lives, the summer of our lives. The sunset's on fire, Tell me your desires, we're not getting tired. Baby, take me higher. I'm stunning, you love it. Come on, give me something. I know that you want it, boy. The night is young and so
แม่บุ๊กมาไป ไป
ไปไหนอะ
ไปไป
เอ้า
<laughs> ไปกินที่เยาวราชมายังอิ่มไม่พอทุกคน กลับมากินอีกครับ นี่มีข้าวเหนียวด้วย ปูอ่องเราไม่ได้กินมานานมาก
นี่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าทำไม่ทัน
ถูกต้องค่ะ
หลายคนอ่ะสั่งอาทิตย์นี้ได้อาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยขออภัยที่รอนานด้วยทุกคนวันนี้เรามีปูอ่องเหลืออยู่สองกระปุกใช่ไหม
ใช
เราจะได้กินมัน่นะป้าขอได้ไหมแล้วมาทำอะไร
ขออะไรคะ มีหมูทอดข้าวเหนียวปูอ่องค่ะ
ดูโห ดูดิเอาหมูทอดมาด้วยทุกคนดู
ใช
นี่เอามากินกับปูอ่อง
่
ว้าว ทุกคนมันเย็นสบายมันไม่คุ้นอ่ะปกติเราต้องรีบกินกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือแบบอากาศเย็นมากเพราะเรามีแอร์แล้วนะฮะ
ทำไปทำไปทุกคนบุ๊กจะหลับแล้วเฮียบอกว่าไงคะ
เดี๋ยวแอร์ออกซะเลยนี่เดี๋ยวแอร์ออกซะเลยนี่ดีไหมเอาแอร์ออกไหมมันหนาวไปอ่ะนี่ทุกคนปูอ่องของเราครับจุ่มแบบนี้ครับไม่ได้กินนานแล้วครับโอ้โหทุกคนลองสั่งไปกินดูที่ไลน์แอดตัวเฮียฮะจะได้แบบนี้เลยดูควันดิหลายคนถามว่าซื้อไปต้องเวฟกี่นาทีคะถ้าเพิ่งออกจากตู้เย็นนะฮะแนะนำให้เวฟสักสามสิบวิถึงหนึ่งนาทีแล้วก็ใครที่ได้รับสินค้าปุ๊บ
อืม สามสิบ อือฮึ อืม
ถ้ายังไม่กินอย่าวางไว้ข้างนอกนะ
ใช่ค่ะ
เอาแช่ตู้เย็นนะทุกคนเพราะเสียหลายคนมากเลยเพราะแบบชะล่าใจไงวางไว้ข้างนอกแต่เฮียเข้าใจนะ
ใช่ค่ะอากาศมันร้อนนะคะทุกคนแล้วก็
อืม
เราไม่ได้ใส่สารกันบูดค่ะ
อืมอืมเฮ้ย
อะไร
ลวกปากร้อนมากมาครับอ่ะงั้นเรามากินหมูกับปูอ่องก่อนหลายคนถามว่าซื้อไปกินอะไรคะกินกับข้าวเปล่ากินกับข้าวเหนียวกินเหมือนที่เรากินเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
มีหมูใช่ไหมจุ่มไป
อือฮึ
นี่แบบนี้
หรือสั่งซื้อหมูได้ที่
ไลน์แอบตัวเฮียเดี๋ยวเฮียย่างแล้วเฮียไปส่งให้
อันนี้ทอด
ขายทุกอย่างจริงๆลูกกำลังโตทุกคนนี่ครับจุ่มเสร็จเป็นแบบนี้
ลูกมีกี่คนคะ
สามมั้งตอนนี้ในอนาคตอีกสองไงอยากมีอีกไหมอ่ะป้าได้ยินนะมาไปพูดกับเพื่อนอ่ะ
เพิ่มอะไรคะ
พอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วเอานี่คนเดียวแล้วพอแล้วโอ้เราตกลงกันแล้วว่าพอแล้ว
มาตกลงกับป้าตอนไหนมาตกลงกับป้าตอนไหนป้าได้ยินมาไปพูดนะ
ถ้ามาอยากเลี้ยงแบบให้มีคุณภาพค่ะ
สองคนก็ได้คุณภาพได้มาเลี้ยงเองเราก็จ้างตากล้องอ่ะ
เมื่อเช้าเจออิทิลิเจบีเป็นไงบ้างคะเอาอีกกี่คนมาเท้า
โอ้โห ทุกคนอิทธิฤทธิ์เจบีอ่ะเฮียอยากถ่ายทุกคนดูนะแต่เขาไม่ให้ถ่ายบีบีจะเป็นเด็กที่ไม่อยากให้ใครเห็นน้ำตา
ถูกต้องค่ะ
หยุดเรียนเยอะไปเพราะว่าไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยไปทำงานด้วยกับบิลกับที่บ้านอะไรเงี้ยที่ต่างจังหวัดนะที่ปรานบุรีพอถึงวันนี้ตอนเช้าไปโรงเรียนทุกคนอิทธิฤทธิ์เจบีครับร้องไห้ตั้งแต่หกโมงยันถึงโรงเรียนเฮียชอบตรงไหนวะจะเข้าโรงเรียนอยู่แล้วป้าป้าป้าจอดรถก่อนจอดตรงนี้จอดทำไมอ่ะให้มาม่าปอบบีบีแป๊บหนึ่งให้มาม่าปอบบีบีแป๊บหนึ่ง
อืม อือหือ ที่บ้านอือหือ
ให้มาม้าปลอบแล้วเฮียก็จอดรถแล้วเฮียเอาหยิบกล้องมาจะถ่ายเขาเขากำลังจะกอดแม่เขาเลยอุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่อยากให้เคนน้ำตาบีบีแล้วเขาร้องแบบสงสารเขาว่า
ใช่
แล้วสุดท้ายพอไปเรียนเดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดูคุณครูส่งมา <laughs> เดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดูคุณครูส่งมาตอนอยู่ในห้องเรียนนี่ครับ ดูหน้าเขาดิแล้วดูเพื่อนเขาดิลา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 เพื่อนเขานะแล้วเขาอะ เมื่อไรแม่กูจะมารับพ่อกูอยู่ไหน
แต่มาชอบตอนที่เขากินขนมปังค่ะเป็นยังไงนะคะ
อ๋อเมื่อเช้าแม่บุ๊กทำขนมปังให้บีแล้วเขาร้องไห้ร้องไห้ตลอดเวลาตั้งแต่เช้าอย่างเงี้ย
อือหือ
เขาถือขนมปังข้างหนึ่ง ป้ามารับบีบีเบอร์หนึ่งเลยนะ ป้าป้า ต้องมาเร็วๆนะ หิวก็หิวอยากร้องก็อยากร้อง เอออ่ะอุ๊ยข้าวเหนียวหาย
ไม่ต้องกินแล้วมั้งคะอันเนี้ย
เราคุยก่อนไงประเดิมคุยก่อนเราให้เพื่อนๆดูปูอ่องก่อนแน่ ให้ดูใกล้ๆก่อนนี่ฮะ ซื้อไปคุณก็ได้แบบนี้ครับโอ้โหแล้วหล่นด้วยแล้วหายากด้วยข้าวเหนียวหล่นเนี่ย ขึ้นไหมถ้าไม่ขึ้น เรามีช้อนตักขึ้นแน่นอนโอ้โห เพราะว่าหมูอร่อยว่ะ
ใช่
เราไปสั่งมาเพิ่มนะ แล้วก็ตั้งไว้ก่อน สั่งซื้อปูอ่องได้ที่ไลน์แอดตัวเฮียนะครับสั่งกันมาเยอะนะครับนี่เหลือสองกระปุกสุดท้ายนะครับแม่บุ๊กกำลังทำล็อตใหม่อยู่นะฮะสดสดใหม่ๆมาปูไข่เจ๊ดาเยาวราชอยู่ตรงนี้แล้วแต่มาดูแม่บุ๊กกินอะไรนี่คือของที่แม่บุ๊กกินอยู่ครับเป็นมะม่วงของเจ๊ดา
ใช่ค่ะ
แต่เอามาใส่กับน้ำปลาของเรา
ถูกต้องค่ะ
มากินอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
อืมอร่อยอือหือ
อร่อยไหมอ่ะเนี่ยขอกินบ้าง คิดได้ยังไงอ่ะเอามะม่วงมาใส่กับน้ำปลา
แล้วก็น้ำตาลค่ะ
รสชาติ น้ำตาลด้วยรสชาติมันหวานหวานเค็มๆทุกคนแล้วมะม่วงแบบว่าเปรี้ยวๆนะขอคำใหญ่ๆได้ไหมคะเพราะว่าม้าท้องแล้วม้ากินขนาดอุ้ยใหญ่ไปม้า
ถูกต้องค่ะ
มาขอเริ่มจากอันนี้เลยทุกคน นี่กับแม่บุ๊กยืนคุยกันนะว่าไข่ทำไมเขาเยอะได้ขนาดนี้มาดูดิ
ใช่เยอะมาก
ไข่เขาว่าทุกคนดูไข่ดิเนี่ยไข่คือเยอะมากจริงทุกคนเนี่ย โอ้โหแล้วขอบก็แบบ
เจดาบอกว่าอันเนี้ยไข่ของมันจริงๆนะไม่ใช่ไปเอาไข่ไก่ไข่อะไรมาแปะนะถ้าเอามาแปะอะ
ใช่
มันจะไม่ติดกระดองแบบนี้
ใช
เนี่ย่ มันจะไม่ติดแบบนี้โอ้โห
เจ๊เขาดูแลดีมากทุกคน
เจ๊ดูแลดีมากทุกคน
มาชอบตอนที่เขาบอกว่าแต่เดี๋ยววันนี้ถ้าซื้อกลับไปแล้วยังไม่มีเวลาต้องทำงานอย่างอื่นอยู่เอาแช่ช่องฟิตก่อนนะลูกอะไรเงี้ยน่ารักมาก
เออ น่ารักมากนี่ทุกคนหูย ไข่เขาล้นจริงๆทุกคนไปซื้อกินดูครับ ไม่ต้องแนะนำก็ได้หลายคนคงซื้อกินอยู่แล้วแล้วโชคดีด้วยวันนี้เจอแฟนคลับ <laughs> มาซื้อด้วย <laughs> ขอถ่ายรูปกัน มา โอ้ยมา ไปจ้า
มาไปเวฟก่อนนะคะมันไม่ไหวแล้ว
แม่งโคตรอร่อยอะไข่มันเต็มมากมาม่าอันนั้นมันใหญ่ไป มาม่ามันใหญ่ไป โอ้โห บุ๊ก แล้วบ้านล่ะ โอ้โห อุ้ยหมดแล้ว มาเอากุ้งไปอีกค่ะ
ไม่ต้องกินปูใช่ไหมคะ
ปูเก็บไว้ให้ป้าพูดเล่นๆมาสองกระดองไม่พอเอาไปอีกค่ะ
แป๊บนึงค่ะ
เราซื้อมาแปดกระดอง
แม่โบด้วยค่ะ
เขาจะมากินหรือเปล่าเขาจะว่างหรือเปล่า
มา แม่อยากกินแม่บอกว่าต้องเรียกนะแล้วมาก็บอกว่าแม่นะบุ๊กโทรไปแม่จะรับไหมคะเปิดเสียงรอไว้แล้วเนี่ยเขาบอกใช่ค่ะ
โอ้โหเขาชอบกินนะเจ้านี้เพราะถ้าเป็นเจ้านี้ต้องต้องเรียกเขาเลยนะ
ใช่เขาอยากกิน ใช่ค่ะ
นี่เอาไปเวฟให้หมดครับทั้งกุ้งทั้งปูไข่ดอง มาแล้วของแม่บุ๊กเวฟกี่นาทีอะมะอันเนี้ย
สามค่ะ
อ่าใครที่ไม่กินของดิบนะฮะเอาไปเวฟแบบแม่บุ๊กสามนาทีจะออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ เจดาก็งง
โคตรอร่อยเลยทุกคนดูดิ เป็นไง
อร่อยมาก
เนื้อมันแบบแทรกอะ
อร่อยมาก
แม้ต้องชูขึ้นมาให้เพื่อนๆดูกินแบบไหนให้ฟิน นี่
อือหือ
ตอนนี้เฮียกำลังคิด อี พี ใหม่ของช่องเราฮะกับแม่บุ๊กว่าอะไรป่ะ จะไปหาวัตถุดิบร้านแบบดังๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาเขาเรียกผสมผสานของเขากับเราอย่างวันนี้เป็นปูไข่ดองใช่ป่ะส่วนแม่บุ๊กทำเหลามาราดอ่าคราวหน้าอาจจะเป็นหมูกรอบในใช้ประชาชื่นเราจะเอามาทำเป็นยำกันก็ได้
ถูกต้องค่ะ อือหือ ประชาชื่น แต่ถ้าตื่นสายอดกินนะคะ
ปิดกี่โมงครับ ปิดกี่
เที่ยงก็หมดแล้วค่ะ
หมูกรอบในใช้นะ
อืม
ต้องไปตั้งแต่แปดโมง
ตื่นกี่โมงคะ
ตื่นสักแปดโมงสิบ
ป้าทำไมป้ามีปัญหากับการตื่นนอนนะคะ ทุกคนขอเมาส์ถึงเวลานอนไม่ยอมนอนเฮีย
เฮ้ยมามาพูดอย่างนี้ได้เลยนะ
ไม่ทำไมป้าถึงไม่ยอมนอนนะป้าเป็นโรคอะไรอะคะ
ไม่ได้เป็นโรคมาเฮียเคยบอกว่าเฮียไม่มีทีมงานใช่ป่ะเฮียทำเองทุกอย่างอะทุกคน
อย่างกลางวันเนี้ยเราอัดคลิปใช่ไหมลงนู่นลงนี่
อือหือ
สองทุ่มปุ๊บแม่บุ๊กกับน้องบีไปนอน
อือหือ
นั่นน่ะเป็นเวลาที่เฮียกำลังแบบสงบแล้วเป็นเวลาที่เฮีย
ถ่าย TikTok
ถ่าย TikTok
ถ่ายถ่าย TikTok เล่นก่อน
ไม่ใช่ถ่าย TikTok นั่นน่ะเป็นเวลาที่เฮียกำลังได้แบบว่าได้เคลียร์งานที่ค้างคาต่างๆใช่นอกนั้นถ่าย
เริ่มทำงานจริงๆคือตีสามทุกคน
TikTok นี่ครับอ้าปากทุกคนใครที่กำลังหิวใครที่กำลังแบบว่าซูดปากอยู่ตอนนี้แซ่บครับ
ป้าทำไมมันอร่อยอะไรได้ขนาดเนี้ย
ไหนอุ้ยมาแป๊บนึง ขอกินก่อน กินปูไข่ดองกับข้าวเหนียวครับนี่ กุ้งด้วย
อืม
เป็นไงอ่ะ ดีไหม
คุ้มค่าสมราคาคุ้มแบบคุ้มมากอร่อยมากทุกคน
คุ้มกับที่ไปอ่ะ
ใช่
นี่กุ้งด้วย จุ่มไป
รู้แล้วทำไมคนแบบถึงกินเยอะ ของเขาดีมากจริงๆทุกคน
Grab LINE MAN อ่ะสั่งกันเต็มเลยที่เราไปยืนรอเนาะ
อือหือ ใช่
เนี่ยทุกคนดูนี่ โอ้โห โคตรแซ่บแล้วกินข้าวเหนียวปูอ่องนี่ แบบนี้
เนื้อมันดีแบบเนื้อดีมากๆเลยทุกคน
อืม เขาไม่ดองจนเค็มไป
อือหือขอโทษค่ะ
คุณมามาไปขอกินบ้างอันนั้นอะ
หลังจากที่เราติดแอร์แล้วค่ะ
เพราะว่า
จะมีสิ่งสิ่งหนึ่งมาแอบอยู่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง
พอข้างในเนี้ยมันเย็นใช่ไหมทุกคนมีแอร์ใช่ไหมเนี่ย แล้วข้างนอกอ่ะมันจะมีรูใช่ไหมแล้วแอร์มันจะออกไปที่รูเนี้ยแล้วจะมีสิ่งหนึ่งที่มานอนรอแอร์
รูเนี้ยเดี๋ยวให้ดู
สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าอะไรคะ
สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า กล้วยหอม <laughs> มันนอนรับแอร์ตรงรูเนี้ยทุกคนพอมีแอร์ชีวิตจะดีขึ้น <laughs> ลุงนี้ซื้อตั้งนานแล้วผมแม่บุ๊กนี่คือกินจริงจังเลยนะมะ
อร่อยมาก
กินกุ้งกับป๊ามา
มาค่ะ
มา จุ่มจ้ะชน ไป
อืม
เรามันอยู่ด้วยกันได้ไอ้น้อง
อืม
เล่นไงเราเล่นด้วยกันไงเนี่ยทุกคนของแม่บุ๊กพอเอาไปเวฟเสร็จมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เนื้อมันฟูมากเลยทุกคน
มันรสชาติเป็นไงพอเวฟเสร็จอะ
มันเหมือนใจฟูอ่ะ
ใจฟู <laughs> ไม่ถึงเป็นยังไงอะ
อร่อยอ่ะทุกคน
มากินฝาไหมโอ้โหดูฝาดิ เอาละอืม
อื
ที่มาคำว่าอร่อยหัวทิ่มฮะ
ม อร่อยมาก
อืมเฮ้ยเอาไปเวฟก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อร่อย
นี่ โอ้โหโอ้ นี่ทุกคนกล้ามก็ทุบมาให้ด้วยแบบนี้เลย ทุบละเอียดมาเลยอะเดี๋ยวเรามาแกะกินกัน ก่อนอื่นกินตรงนี้ก่อน ต้องราด
โอ้โหบ๊าบ้าดู
ไข่เป็นก้อนเลยอะ
อืม
นี่ทุกคนราดแบบนี้ อืม
อืม
น้ำเหลาของเรา มาดูนี่ ทุกคนครับ อืมแม่งคุ้มราคาจริงอะทุกคน สี่พันอะ
ตอนที่เจ๊คิดเงินมาไม่เห็นป้าแอบหน้าเสียนิดนึง
<laughs> มีการทบทวนราคาด้วยนะเจ๊เท่าไหร่นะฮะสี่พันสี่เจ๊ขอบินได้ไหมครับ อืม
มาชอบปูม้ามากกว่าค่ะ
ป้าชอบปูทะเล เนี่ย คนดูดิย้อยๆอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้โหกล้าม
นี่มาดู อืม อืม เฮ้ยรอบนี้อร่อยกว่ารอบที่แล้วอ่ะ
ใช่อร่อยมาก
เออ แล้วรอบนี้รู้สึกว่าปูตัวใหญ่กว่ารอบที่แล้วด้วย
เหมือนเราไปเช้าอะเนาะ
เออเราไปเช้าไง
อือฮึ ทุกคนมันอร่อยแบบ
อืม
อร่อยมากอะทุกคน หนึบหนับนี้เลยอะ
เนี่ยทุกคนเอาไปเวฟมาแล้วมันจะเป็นแบบเนี้ยแล้วแกะมาเป็นยังไงอ่ะเป็นก้อนอย่างนี้เลยเหรอ อืม เฮ้ยมันอร่อยไปอีกแบบเลยอะ
อือฮึ
หนึบหนับมากฟินเนี่ยทุกคนคำนี้นะ กินแล้วฟินยันบางบอนนู้นเลยบางบอนห้าเลยอ่ะ อือหือ ไข่มันมันเยอะขนาดนี้วะ เขาคัดยังไงอ่ะ นี่
มาเพิ่งเคยกินปูดองกับป้าเนี่ยนะคะ
โอ้โห ทุกคนดูดิ ไข่พาดอ่ะ โอ้โห
ป้าก็คิดชื่อเนาะ
ไข่พาดมาปูม้านี่คือคำที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเฮียแล้วมั้งเนี่ย อืมไม่โคตรเด็ดอ่ะมาเอาข้าวเหนียวมาวางให้ป้าอันหนึ่งได้ไหมคะคนเนี้ย ต้องกินข้าวเฮียลืมซื้อข้าวญี่ปุ่น โอ้โหทำอย่างกับซูชิ ทุกคนฮะบีบีมาครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องบีบีหน่อยครับ เออตบมือ เมื่อเช้าให้ร้องไห้นะ ร้องไปกินขนมปังไปนะ
บีบี
แล้วป๊าป๊ามีคลิปบีบีด้วยนะตอนอยู่โรงเรียนอ่ะโอ
ป๊าป๊าพูดให้หนูฟังเลยปี
้ บีบีคืนนี้ป๊าป๊าบอกแล้วนะป๊าป๊าขอแล้วนะป๊าป๊าขอมามาแล้วนะมามาให้ไป
ป๊าป๊า ทุกคนบอกป๊าป๊าด้วยนะคะไม่ต้องไป
หืม ป๊าป๊าขอวันเดียวเพื่อนป๊าเดี๋ยวเลย
พี่ดูมีแต่ป๊าเป็นเมื่อยอมอาจจะพูดจะปี
เวลาเฮียจะไปไหนข้างนอกนะจะไปถึงนี้ ดีแล้วนะ
กุ้งกุ้งกุ้ง
เอานี่ไงให้แม่อันนี้ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่บิวคนนี้
โกบิวครับสวัสดีโกบิวครับ
สวัสดีคร
ทุกัคนเร็วๆนี้โอ้ยไม่อยาก
บ เฮ้ย
spoil อ่ะ
ไม่ได้ไม่ต้องยุ่ง
อยากพูดจะพูดก่อนเลยเฮียขอลงก่อนคนแรกเลยเฮียจะบอกเลยนะ นี่คือของขวัญแต่งงานที่เฮียจะมอบให้บิวทุกคนนี่ครับคือของขวัญแต่งงานนี่ เป็นไง
มันใหญ่ไปไหมคะบอก
แม่ยังไม่รู้ต้องให้วันนั้นน่ะ
เอา เอา
เฮียให้ของขวัญแต่ทีนี้ไม่กินทุเรียนเฮียต้องให้ใหม่
ผมกินอันนี้ครับคานาบะ กินเงินใช่ไหมเฮียมีแบงค์ยี่สิบเต็มเลย
กินปูดีกว่า
อันนี้คือของขวัญแต่งงานที่เฮียให้บิวคือทุเรียนหมอนทองนะครับ
ปูเป็นโปเป็นโป นอนได้ปะ
หมอนทองนอนได้ไหมก็นอนได้ถ้าหมอนมันนิ่ม เป็นไง
แม่
แน่อะไรคะ
กินมั่งเด็กแบ่งกัน
อันนี้ของอันนี้ของบิวให้ไม่ได้
อร่อยไหม
ไม่มันไม่หยิบเองมันไม่หยิบเอง
บุ๊กบอกคิดคิดดีๆนะพูดอย่างเงี้ยคิดดีๆนะพูดอย่างเงี้ย อ่ะ
มันไม่หยิบเองขอโทษค่ะ
ไม่เราไม่ต้องถ่ายกัน
แม่ขอโทษค่ะ
หนูอยากไปฟัง
ได้แต่ถ่ายกับป้าเสร็จแล้วไปกินเลย
นั่นหนูอยากมาตัวนี้หนูได้ให้นาทีแล้วออกมาถ่าย
โกบิวเป็นใคร
เป็นแม่บีบี
เฮ้ย
นี่
นี่
ไข่มีไข่
เออบีบีมีแม่กี่คน กี่คน สาม
คนฝน
อ๋อแม่ว่าจ่ายโอ้ตกใจ ตกใจวันนั้นพาบีบีไป อ่ะทุกคนนี่ครับฝาสุดท้ายที่เฮียเหลือมาให้เขานี่แม่ไม่อยากเห็นแม่กินอันเนี้ย
มาจะกิน มา
เออแม่กินได้ป่ะหน่อยดิ
ก็กินไง
แม่ไม่ค่อยกินเลยเวลาป้าทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยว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 หลังมือ
แม่น้ำจิ้มอยู่ตรงนี้นะคะ
มาไม่เอามาเอาน้ำนี่
อร่อยแม่ถามจริง
อร่อยค่ะอร่อยมากเลยไข่เขาทำได้ไง
โอ้โหดูไข่ดิ ไข่มันเขาไม่ได้ทำเขาหามาได้ยังไงแบบเนี้ย
มาดูแม่กินนี่
ดู โอ้โห คำเดียวคำเดียวฟินเลยแม่
ไม่ไหวไม่ไหวเยอะไป
โอ้ราดด้วยราดด้วยราดเหลาด้วยบุ๊กทำอร่อยไหม
ต้องขนาดนี้ขนาด อร่อยค่ะ
แล้วแม่ทำแบบนี้ได้ไหม แม่เขาจะกินไง
เขาทำอร่อยกว่า
บัสคือใครเฮียอยากให้เขากิน
มันไม่คิดคุยเลยนะเดี๋ยวนี้
แกล้งเขา เป็นไง อ่ะทุกคนใครอยากกินปูไข่ดองทะเลดองอร่อยอร่อยฝีมือแบบนี้ไปดูได้ที่เยาวราชเจดาหรือว่าใครมีร้านที่แนะนำขายพวกปูไข่ดองอะไรพวกนี้แนะนำเรามาได้เดี๋ยวเราจะไปซื้อมากินดูเพราะเฮียชอบกินมากแม่ก็แบบชอบมากบุ๊กก็ชอบมาไปเวฟกินฝากอุดหนุนมันกุ้งมันปูปูอ่องบ้านเราด้วยนะครับน้ำปลาร้าก็ของโบกัญญารัตน์นะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบี
ขออนุญาต
ลาไปก่อนนะคะ <laughs>
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย